เรื่องเหล็ก Damascus นะครับ เหล็ก Damascus มาจากไหนเหล็ก Damascus มันเริ่มต้นมาจากอินเดียฮะหรือพวกแถวๆตะวันออกกลางนั่นแหละตั้งแต่สมัยยุคศตวรรษที่18เลยเขาตีเหล็กกันขึ้นมา เพื่อ เอาไปใช้งานครับเอาไปใช้งานเอาไปรบ สังเกตไหมสมัยก่อนมันจะมีคนที่เขาไปรบที่เป็นแถวหน้าแต่งตัวเป็นอัศวินเกราะทองพวกเกราะทองอะไรทั้งหลายพวกดาบเดิมมันไม่ได้อยู่แถวหน้านะพวกนี้มันอยู่ข้างหลังโอเคไหมมันเป็นพวกนายๆอ่ะแล้วเวลาสั่งอ่ะ ลุยก็วิ่ง กันไปไอ้เฮ้เฮ้นั่นน่ะไม่ได้ถือดามากัส <laughs> ถือดาบชาวบ้านเอ้วิ่งไปไอ้ตัวดามากัสก็อยู่ข้างหลังไอ้ชุดทองอ่ะสักพักก็จะให้สัญญาณอะไรสักอย่างแล้วก็ลุยไปอะไรเงี้ย เขาก็ผลิตมาเพื่อให้มันได้คุณภาพสูงเอาให้พวกพระราชาเขาใช้กันให้พวกอัศวินพวกขี่ม้าใช้กันไอ้พวกเดินดินไม่ได้ใช้หรอก มันต้องใช้เวลาในการผลิตมันต้องใช้แรงเยอะมาก นะครับ แล้วก็ผ่านวันเวลามาจนถึงวันเนี้ย ก็เป็นเหล็ก Damascus ยุคปัจจุบันแล้วนะครับ มันคืออะไร มันคือนี่คุณฟังเรื่องเล่าให้ฟังเลยนะ มันคือการผสมผสานโลหะตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ผสมผสานโลหะตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปแล้วก็เอาไปตีทบชั้นกันทับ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 จนมันเกิดเป็นลายคนที่เขาเซียนหน่อยก็จะกำหนดลายได้ว่าเราอยากได้ลายแบบนี้เราต้องตัดเหล็กแบบไหนมาวางทับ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 กันถึงจะได้ งานอันบรรเจิด เห็นไหมพอเหล็ก ปกติเนี่ยถ้ามันเป็นเหล็กรีดมานะครับมันก็รีดมาแผ่นหนึ่งฟื้คุณนึกภาพนะเวลาคุณเหมือนคุณเทบล็อกเทปูนอ่ะคุณก็เทคุณก็ผสมปูนก่อนใช่ไหมเอาทรายหินแล้วก็ซีเมนต์มบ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 แล้วคุณก็เทลงบล็อก ก็จะเป็นแผ่นมาแผ่นหนึ่งแต่ไอ้ Damascus เนี่ยมันคือไอ้แผ่นอย่างนั้นแหละแผ่นหนึ่งแล้วก็เทอีกสูตรหนึ่งอ่ะก็เป็นอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็ตัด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 แล้วเอามันมาทับแล้วก็ทุบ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 ลงไปใหม่แล้วก็เกลี่ยซีเมนต์เข้าไปใหม่ มันจะเกิดการทุบลงไปในผิวของมันเนี่ยนะฮะ ยืมเล่านะฮะไม่ใช่ของกูนะแต่แม่งเฟี้ยวดีว่ะผมเห็นแล้วแบบไอ้เหี้ยเขาเอาไปใช้ด้วยกูซักเล่มวะเวลาพกลูกค้าจะได้ถามนะ เล่มต่อไปเดี๋ยวกูสั่ง Damascus มาใช้แล้วเว้ย ทุบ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 ใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดเป็นริ้วรอยของร่องโลหะกันนะแต่ละเกรดมันก็จะ แบบสมมุติเราเอากลมๆมาชนกันเนาะ นี่ ทาเล็บไหมเอาไหมจุดท้าย เดี๋ยวพรุ่งนี้ดีกว่าเดี๋ยวทาแม่ง10 สีเลยนี่ ไม่ใช่ของกูนะกูไม่ได้นิยมทาเลย อย่างเงี้ยแล้วก็เอามาหลายๆอันอย่างเงี้ยกลมๆอย่างเงี้ยสมมติเราตัดเป็นเหล็กกลมมาอย่างเงี้ยแล้วก็มาทบทุบทุบทบก็จะมีวิธีของมันทำให้มันเป็นร่องเป็นลายไอ้ตรงเนี้ยมันก็จะขยายออกมันนึงแบนไงแล้วมันก็จะชนกลืนๆกันนะฮะ เหมือนนวดดินน้ำมันคนละสีใช่ ใช่แล้ว ผสมปั๊บปั๊บปั๊บมันก็จะกระจัดกระจายออกไปก่อนแล้วแต่สูตรของคุณว่าคุณจะเกลี่ยให้มันเป็นยังไงแต่สุดท้ายมันคือ เขาเรียกกระบวนการ เป็น forging นะ forging คือการทำให้โลหะมันเกิดความเค้นในตัวเกิดความเค้นและความเครียดเขาเรียกเกิด stress ขึ้นอยู่ในผิวของโลหะ แล้วมันจะทำให้โลหะเนี่ยมันมีความแข็งขึ้น ทุบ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 เหล็กปกติรีดเย็นจบเอาไปชุบเหล็กแล้วก็ heat ผ่านกระบวนการ heat treatment ทำให้มันแข็งอันนี้ทุบทุบทุบให้เกิดความเค้นในผิวของมันเกิดริ้วรอยแล้วก็ค่อยเอาไปชุบแข็ง มันเหมือนกับว่าคุณเคยเอาฝาเป๊ปซี่ไหม ฝาเบียร์ก็ได้ฝาเบียร์ฝาจีแบบคุณมาทุบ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 ข้างๆอ่ะ แล้วคุณเอาไปลับคมอ่ะมันแข็งนะคมตรงนั้นอ่ะเพราะว่าเหล็กมันเกิดความเครียดในตัวเองอ่ะมันจะเกิดความแข็งขึ้นในตัวเองของมัน นั่นแหละเอามารวมกันใส่ไว้ในนี้นะครับ นี่แล้วก็ทำมันออกมาเป็นแผ่นออกมานี่ก็เลยมาเป็นเหล็ก Damascus แบบนี้ที่มีคุณสมบัติดีเหนือกว่า เหล็กธรรมดาที่เป็นเบอร์นั้นน่ะ นึกภาพออกไหมฮะ น่าซื้อไหมฮะสวัสดีครับทุกท่านครับบางทีผมมองไม่ค่อยเห็นตัวเล็ก นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากที่เขาสรุปบทความมาอ่านพวก article อะไรพวกนี้เนี่ยเหล็ก Damascus ที่เป็นของเบอร์นั้นเช่นอันนี้คือ VG10 Damascus เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติที่ ดีกว่า VG10 ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ VG10 เนี่ยมันเป็นเหล็กมาจากโรงงานที่ญี่ปุ่นแล้วก็เอาเทคโนโลยีของ Damascus มาใส่เข้าไปนะครับเติมโลหะเข้าไปอีกชนิดหนึ่งมาผสมกับ VG10 ก็ทำให้มัน มีคุณสมบัติที่ดีกว่า VG10 ธรรมดาหลังจากนั้นก็จะมีรูปภาพวางแล้วก็มีว่าเซลล์ บทความเซลล์ก็จะมีเรื่องให้อ่านไปเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เอาไปกัดกรดก็จะเป็นริ้วก็จะเป็นเกิดเป็นร่องรอยเป็นงานศิลปะชนิดหนึ่ง ทำให้มันดูมี value แล้วก็ขายได้แพงขึ้นนะครับนี่คือการสร้างมูลค่าอย่างหนึ่งผ่าน เรื่องเล่า จบยังครูแว่น แวะขายของนิดนึงนะฮะ เนี่ยกระเป๋า wrist bag นะครับ กระเป๋า wrist bag ใบละ150 บาท ใส่ของได้เยอะเลยมีกระเป๋าช่องหน้าแล้วก็ช่องตรงกลางนี้ นะครับซื้อฝากเพื่อนได้ฝากใครได้ใบละ150 บาทมีบริการส่งฟรีติดตัวไปด้วยอันนี้จะเป็นสีใหม่นะครับที่มาตอนนี้มีทั้งหมด1 2 3 4 สีสีที่2 สีที่3นะครับ แล้วก็ สีที่4เดี๋ยวสีที่5กำลังจะมานี่ ใบละ150มีบริการส่งฟรีติดตัวไปด้วย นี่ EDC Pouch นะครับนี่ ใบละ350มีบริการส่งฟรีด้วย ที่ช่างบ้านเราเรียกตีเหล็กลายใช่ครับเหล็กลายนั่นแหละ นี่นะฮะนี่190 บาท นี่190นี่350มีบริการส่งฟรีติดตัวไปด้วยนี่ซองใส่มีดขนาดใหญ่นะครับ อีกชิ้นหนึ่ง ผ้าพันคอผ้าชีมักนะครับอันนี้จะตอนนี้จะเหลือแต่สีเขียวแล้วอันนี้ผ้าของปากี made in ปากีสถานนะฮะผมขอเล่าเรื่องต่อน่าจะเข้ากับไอเหล็ก Damascus นี้ดีนะครับ ผืนละ250ค่าส่งอีก50 บาทนะครับสวัสดีครับคุณสัตวัฒน์โอเคมากันต่อนะฮะ ข้างหลังพัดลมนะไม่ขาย <laughs> ใจเย็น นี่นะฮะ นี่เพื่อนเขาส่งมารับคืนคมนะครับโอเคไหม ครู ไม่ใบของพรุ่งนี้เหรอนั่นน่าอยากรู้ว่าสิ มีคนอยากรู้ไหมพรุ่งนี้จะมีรายการสมบัติผัดกันชมนะครับมีของส่งมาที่ผมแล้ว1ชิ้นใครอยากให้ผมใบยกมือผมต้องการ3คนเพื่อ verify เป็น1คนละเหลืออีก2เอาละมือ <laughs> ถ้าอยากรู้ผมจะใบ้ให้ผมจะใบ้ผมจะถาม ใบ้นายคนเดียวอ่ะ คนอื่นด้วยดิต้องการ verify 3คน ถอดรหัสนายคนละเหลืออีก2คนอาสาสมัครเนี่ยถ้าเขาอยากรู้พรุ่งนี้ผมจะใบ้ให้2แล้วเว้ยเหลือคนหนึ่งใครอยากให้ผม verify อีกคนหนึ่ง เราใช้ระบบบล็อกเชนการ verify นะ คุณสมิธ บายคุณพงศมัติ อีกคนเดียว นี่เรา verify ระบบบล็อกเชนนะเราต้องการอีก1คนเพื่อมาว่า ใบ้ครับโอเค3คน <laughs> ถามต่อนะครับอยากรู้ว่ารุ่นอะไรหรืออยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ เอางี้ ขอบคุณพลทหาร <laughs> ช่วยกันมึงต้องช่วยกันเว้ยจะล้มยักษ์อย่างกูต้องช่วยกันเอางี้อย่าพึ่งอะไรนะพรุ่งนี้จะมี สมบัติผัดกันชมนะครับ อยากรู้รุ่นเอาเลยเว้ยต้องเถียงกันนะ2คนใน3คนนั่นแหละ2คนต้องเหมือนกันมีละรุ่นราคาประเทศผู้ผลิตประเทศที่ผลิต มา ถ้าตอบถ้า3คนเลือกไม่เหมือนกันก็เลือกใหม่ <laughs> อยากรู้รุ่นนะ อยากรู้รุ่น2คนเท่ากันแล้วโอเค verify ได้ Spyderco Endura 4 แต่ว่าเป็นสีอื่นๆจบพอแค่นี้พรุ่งนี้ 1 ทุ่มเจอกัน ไปกันต่อฮะ สีไม่ทันแล้ว <laughs> ได้อันเดียว Endura 4 อยากได้ปะล่ะถ้าอยากได้พรุ่งนี้ก็รอดูราคาดีด้วยนะ มากันต่อนะฮะ ก็สรุปว่าอันนี้ เป็นเหล็ก Damascus ที่เขาผลิตออกมาแล้วนะครับใช้ VG10 เป็น base แล้วก็มีส่วนผสมของธาตุอื่นๆด้วยทำไมต้องผสมธาตุอื่นๆคุณนึกภาพออกนะเวลาคุณรวมโลหะเข้าด้วยกันน่ะ โลหะชิ้นหนึ่งมีความแข็งชิ้นหนึ่งมีความเหนียวผสมเข้าด้วยกันปนเป blend กันน่ะ สองเหมือนมีสองอย่างเหมือนคุณมีกาแฟอาราบิก้าปนกับกาแฟเม็ดใส่กรัมม็อกโซนไปหน่อย <laughs> ระเบิดตู้มประมาณ อะไรประมาณนั้นนะเหมือนรวมคุณสมบัติมาแล้วก็ทำให้มันเป็นลายอ่ะมีความสวยงามความแข็งแรงแล้วก็ มีจุดขายทำให้มันมีราคาด้วยทำให้ของมันมีมูลค่า ก็เลยกลายเป็นไอ้ Damascus แบบนี้นะครับแล้ว Damascus ปกติเนี่ยเขาก็จะใช้โลหะในการผลิตซึ่งประเทศไหนก็มีเหล็กถูกไหมฮะก็สามารถนำมาผลิตได้แล้วจะมี Damascus บางยี่ห้อเท่านั้นที่เขาก็จะใช้ stainless steel ในการผลิตซึ่งกระบวนการมันก็จะยุ่งยากกว่าแต่เนื่องจากเขามีโรงงานแล้วเขาก็ทำได้ก็ไม่มีปัญหาแต่ว่า Damascus ทั่วๆไปที่ใช้เหล็กทั่วๆไปก็คือใช้เหล็กทั่วๆไปนี่แหละในการมาผลิตกัน นี่ จบไหม โอเค มันต้องว้าวมากเลยครู จากการลับคืนคมจากประสบการณ์ แม่งก็พอกับ VG10 นั่นละ ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นหรอก นึกภาพออกไหม ไม่ได้ต่างอะไรขนาดนั้นหรอกสื่อโฆษณาก็ทำให้มันน่าสนใจไปงั้นแหละใส่สเต็กเข้าไปเติมนี่เติมนั้น คือพอๆกันแหละแต่มันสวย ทื่อพอๆกันแหละแต่มันสวยกว่าหน้าตาดีใครดูก็ดูแลดูดีมีชาติตระกูลดีเว้ยใส่กับประกับให้มันดีๆหน่อยเฮ้ยขึ้นราคาหน่อยเว้ยเฮ้ยมันลอยได้ไงเนื่องด้วยมันมีเรื่องเล่ามาประกบ จะสู้ M390 ได้ไหมไม่ได้ เฮ้ยครูโม้อ่ะ ถ้ามันดีจริงนะถ้ามัน work จริงนะถ้ามันว้าวจริงแบบจับต้องได้นะในตารางโลหะที่เห็นน่ะที่เขาเทียบเหล็กกันน่ะ ครูครับปกติมีดบัคเอวิด LG นอกจากผิว stonewash ผิวซาติน ไม่มีอ่ะมันเป็น stonewash ครับมันเป็น stonewash ถ้าผมจำไม่ผิดนะมีอยู่ข้างล่างเนี่ย <laughs> ลูกค้ารอสั่งเหลืออีก2เล่มสุดท้ายในโลกนะฮะ2เล่มสุดท้ายในโลกอ่ะ มันมีผิวเดียวนะครับรุ่นเอวิดลาร์ดอ่ะประกาศมันเป็นไม้ มันไม่ได้แตกต่างถ้ามันแตกต่างนะคุณจะเจอ VG10 Damascus M390 Damascus ในตารางนั้นน่ะ 440C Damascus มันจะต้องมีตระกูลออกพ่อออกแม่มาไม่มีมันไม่ได้ออกเพราะมันไม่ได้ออกเนี่ยมูลค่ามันก็ดันไม่ขึ้นน่ะ ใช่ป่ะมันก็เลยมีแต่แค่ VG10 เนี่ยแล้วในตารางใหญ่ตารางธาตุใหญ่ไม่เคยมีคำว่า Damascus อยู่ในนั้น ถูกไหมฮะ มันเหมือน รถที่มันถูกผลิตมาเช่น Honda VTEC อย่างเงี้ยแต่มันออกรุ่น VTEC ฝาแดงมาก็แค่นั้นน่ะ ตัวอื่นมันก็มีไม้วงไม้เวกเขาก็ออกของเขาอะ แต่ถ้ามาเทียบรวมๆกันก็เครื่อง4สูบ6สูบนะ8สูบเรียงนะอะไรอย่างเงี้ย12สูบนะนี่มอไซค์สูบเดียวอะไรเงี้ย แต่มัน มีทฤษฎีและเรื่องเล่ามาประกบคำว่า Damascus นะครับ